ทนนะครับสีทองเปลือกมันจะหนา ดูทนครับไม่ค่อยเสียง่ายครับ15 บาทเหมือนกันครับ สีทองสีทองนะครับผม เดี๋ยวลุงน้อยก็พาชมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มะม่วงเริ่มออกแล้วนะครับ เป็นมะม่วง อันนี้น่าจะ20 บาทอยู่ครับ อันนี้20 บาท ราคาพีครับผม นี่จ้ะ แล้วนะ เป็นหน้ามะม่วงก็จะถูกแบบนี้เลยนะอ๋อนี่ร้านต่อไปนะครับ ผมก็อ๋อมันก็จะออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะ แต่ความหวานตัวนี้จะหวานกว่านะเป็นน้ำผม10 บาทครับ มันแก่นะแบบนี้หวานนะมาได้เลยเนี่ยหวาน บาท13 บาทนี่ครับราคาไม่แพงครับ เชิญชวนครับ
มาอุดหนุนร้านหมี่นุ้ยหรือว่าทุกร้านนะคะพี่เพราะว่ามะม่วงตอนนี้ราคาถูกมากๆเลย
จ้า จ้าทุกร้านนะ ครับผม จ้า
ช่วยกันซื้อหน่อย
<laughs>
<laughs> หาคน
มะม่วงแรดก็มีนะ ตอนนี้แถมให้นะครับผมตรงนี้มันเป็นล็อกก็เข้ามาซื้อได้เลย นี่ถูกมากเลยมะม่วงปีนี้ มะม่วงถูกๆนะครับเป็นน้ำห่อเลยป้า เป็นน้ำห่อปะครับมะม่วงถูกมากนะตอนนี้ แก่ด้วยนะเพื่อนนะ นี่จ้ะนี่แก่ๆลายๆแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย แก่ เข้ามาอุดหนุนนะครับอยู่ที่ร้านผลไม้ ฤดูกาลครับมะม่วงสุกสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลนะครับซอย13นะครับผมเนี่ย จะพามาชมมะม่วงสุกนะครับ ฤดูมะม่วงสุกนะครับผมเพื่อน ตอนนี้มะม่วงราคาถูกมากครับแล้วก็เยอะมากๆเลยครับทั้งมะม่วงดิบมะม่วงสุกนะ ซอย13ตลาดผลไม้ฤดูกาล ซอย13ตลาดไทครับตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจะติดตามไปพร้อมๆกับลุงน้อยนะครับไปเลยนะครับผมซอย13นะครับเป็นน้อยหน่าด้วยนะมะม่วงด้วยครับมะม่วงสุกครับ ถ้ามะม่วงไม่มีก็จะเป็นน้อยหน่านะหมดแล้วก็เป็นน้อยหน่าเนี่ยคือมะม่วงสุกเขียว พวกน้ำดอกไม้พวกสีทองห่อนะครับผมว่าถัดไปซอย14 15 16ก็จะเป็นมะม่วงดิบนะ ลุงน้อยก็มาทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นมะม่วงดิบมะม่วงราคาถูกมากๆครับราคาตกต่ำนะมะม่วง4 บาท 5 บาทมีเห็นนะครับราคาพวกเจียวเสวย พวกมะม่วง แก้วขมิ้นเนี่ยครับราคามันถูกนะตอนนี้มะม่วงถูกของกินมันเยอะนะครับผมก็ ผลไม้เยอะตั้งแต่ซอย28นู่นถึงซอย28ครับตั้งแต่ซอย เนี่ยจริงๆตั้งแต่ซอย1นะครับเพื่อนนะซอย1ถึงซอย28ครับก็เป็นล็อกๆไปนะครับตามฤดูกาลนะ ก็เข้ามาชมได้อยู่ที่ตลาดไทตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ลุงน้อยจะพามาดู มะม่วงสุกนะครับน้ำดอกไม้สีทองพวกน้ำดอกไม้ห่อนะ ราคาจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมไปพร้อมๆกับลุงน้อยนะครับไปกันเลยนะครับผม จ้ะตอนนี้ก็ประมาณช่วง เที่ยงกว่าๆแล้วนะจะบ่ายโมงนะครับเป็นวันที่30เมษายนนะครับ2568นะครับผมก็ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรงงานคนน่าจะเยอะนะพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวคลิป ลุงน้อยพรุ่งนี้จะมาถ่ายคลิปที่ตลาด อาหารทะเลพวกเนื้อสัตว์นะครับผมเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะนะครับผมก็ วันนี้มาทำคลิปที่ ลานผลไม้ฤดูกาลนะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วก็เป็นทุเรียนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นทุเรียนแล้วก็มะม่วงดิบนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นมะม่วงสุกนะ เดี๋ยวน้อยขอชมอัปเดตราคาให้ดูนะครับผม มาดูร้านแรกเลยนะครับผมร้าน เดือนรุ่งนะครับ456นะครับปากซอย13นะเพื่อนนะนี่นะจ๊ะ นี่นะครับปากซอย13มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดไทนะ ผลไม้ฤดูกาลซอย13ครับผมก็จะเป็น น้ำดอกไม้สีทอง12 บาทเพื่อน นี่ นั่งดิบอยู่เนาะขออนุญาตนะครับขอชมหน่อยนะ ขอชมหน่อยนะจ้ะ เป็นสีทอง12 บาทนะครับเพื่อนนะ ก็มีหลายราคามีหลายเบอร์นะครับ15 บาทก็มีนั่นเพื่อนนะ ก็จะเป็นสีทองน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็ทำ นะเป็นสีทองผิวมันก็จะเหลืองสวยทนนะครับสีทองเปลือกมันจะหนา อยู่ทนครับไม่ค่อยเสียง่ายครับ ก็นี่เบอร์สีทองเบอร์50นะ เดือนรุ่ง456นะครับร้านเดือนรุ่งครับ อันนี้20 บาทครับเพื่อนนะลูกใหญ่หน่อยแต่ก็จะติดลายนิดๆนะครับผมนะ สีทองมันสวยลูกใหญ่ครับผมก็เข้ามาชมได้นะ นี่จ้ะอันนี้ก็15 บาทเหมือนกันครับ สีทองสีทองนะครับผม21เนี่ยเบอร์จะลองมาหน่อยนะครับผมก็ เนี่ยครับเข้ามาได้เลยนะอยู่ที่ปากซอย13นะครับ อันนี้ก็สีทองน้ำดอกไม้ สีทองครับผมลูกใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้แหละ นี่จ้ะ15 บาทครับเพื่อนนี่ราคาประมาณนี้แหละ13 บาทก็มีนะ แล้วก็10 บาทก็มี อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ลาย อันนี้ น้ำดอกไม้ห่อก็เป็นเบอร์4ห่อนะครับก็จะเหลืองแบบนี้แหละ10 บาทครับลายนะ แล้วก็สีทองนู่น15 บาท จ้ะเดี๋ยวน้อยไปดูร้านอ๋อในร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเพื่อนนะ เดือนรุ่งครับก็15 บาทก็ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนนะ20 บาทก็จะลูกใหญ่หน่อย นี่จ้ะนี่เบอร์20 บาทจัมโบ้ เป็นสีทองนะเพื่อนนะ จัมโบ้สีทอง20 บาท มี20 บาท15 บาท12 บาทก็มีครับเป็นไล่ๆตามเบอร์นะ นี่จ้ะอันนี้เบอร์สวยเขาละ เบอร์20 บาทคือเบอร์สวยเบอร์ใหญ่ ก็มีหลายร้านมีหลายราคาครับเข้ามาดูได้ครับเดี๋ยวน้อยก็พาชมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มะม่วงเริ่มออกแล้วนะครับเป็นมะม่วง ฤดูกาลมะม่วงสุกแล้ว ทั้งมีมะม่วงดิบมันแก่สุกก็มีนะครับแบบนี้ก็จะมาบ่ม15 บาทครับผมสีทอง นี่จ้ะ เป็นสีทองก็จะแข็งแรงนะสีทองเปลือกมันจะหนาครับผม ก็ทนครับผมเสียยากนะ นี่จ้ะเบอร์จัมโบ้นะครับ20 บาท แนะนำเลยครับนี่ด้านเดือนรุ่งรังเหลืองๆนี่นะครับ เดือนรุ่งนี่ครับผมเบอร์นี้เลยนะ ก็เข้ามาชมได้ครับอยู่ที่ตลาดไทซอย13นะปากซอยนะครับเพื่อนนะ อันนี้13 บาทครับสีทองเหมือนกันครับผม นี่จ้ะ โอเคขออนุญาตนะครับมาได้เลยครับอยู่ที่ ร้านไอซ์นะครับผมก็ นี่จ้ะมะม่วงสวยๆ13 บาทนะครับเพื่อนนะ13 บาทจะมาได้เลย แล้วก็น้ำทองยักษ์ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่25เหรอ อันนี้ราคา25ใช่ไหมพี่ อันนี้ครับมาได้เลยครับอยู่ที่ร้าน ไอซ์นะครับผมนะ อยู่ตรงปากซอยนะครับผมร้าน อยู่ปากซอยแล้วก็มี2คืนนะครับ น้ำห่อนี่ครับผม เอามาชมได้เลยครับตอนนี้ราคาถูกนะ หวานเจี๊ยบแล้วครับน้ำห่อนะครับผม นี่ห่อพิเศษครับเพื่อน20 บาทก็มีนะสุก2คืนครับเพื่อน14 บาทมีเห็นครับ14 บาทก็มีนะครับ นี่จ้ะ โอเคแล้วก็สุก2คืน อันนี้น่าจะ20 บาทอยู่ครับอันนี้20 บาท ราคานี้นะครับอันนี้15 บาทเบอร์ก็จะเบอร์รองมาหน่อยครับ นี่จ้ะ15 บาท ก็2คืนเหมือนกันครับก็มีนะครับผม โอเค ไปต่อนะครับผมต่อนะครับผมร้านพรพรหมรังสีนะครับนี่จ้ะ อันนี้ดิบ25 บาทครับเพื่อนสุกก็มีนะ25 บาทสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่จ้ะร้านพรพรหมรังสีนะครับผม นี่จ้ะ เบอร์โทรนะครับเพื่อนนะนี่นะครับผมก็ เข้ามาดูได้ครับปากซอย13ครับ ร้านผลไม้สุกนะครับมะม่วงสุก เป็นสีทองน้ำดอกไม้ห่อเนี่ยครับผมมาได้เลยลูกสวยๆแบบนี้เลยนะ สีทองยักษ์ VIP ครับผม นี่จ้ะ ราคานี้นะครับเพื่อนสวยๆเลยนะเนี่ยลูกสวยนะมาก มันอ้วนเลยครับผม นี่จ้ะ15 บาทก็มีครับเพื่อน ถ้าเบอร์รองลงมาหน่อยครับใน15 บาท25 บาทสวยมากเลยนะ ขออนุญาตครับเนี่ยอันนี้20 บาท2คืนครับเพื่อน สวยนะ2คืนเนี่ยลูกอ้วนๆแบบนี้เลย พรพรหมรังสีนะครับมาได้เลยครับผมตลาดไท ซอยผลไม้ฤดูกาลครับลานผลไม้ฤดูกาลซอย13นะครับเพื่อนนะเป็นมะม่วงสุกมะม่วงห่อน้ำดอกไม้พวกนี้ครับผม แค่นี้ครับน้ำดอกไม้ยักษ์ VIP น้ำห่อสุก2คืนครับเพื่อน มี20 บาทก็มีครับ มาได้เลยครับมะม่วงสวยๆเลยครับผม แบบนี้เลยนะ โอเค นี่ครับผม10 บาทก็มีนะเพื่อนนะ อันนี้10 บาทสุกแล้วเนี่ย ถูกนะมะม่วงถูกแล้วครับตอนนี้ถูกสุดๆเลยนะครับเพื่อนนะ เป็นหน้ามะม่วงก็จะถูกแบบนี้เลยนะอ๋อนี่ร้านต่อไปนะครับผมก็ โอเคครับผมนะไปชมร้านต่อไปนะครับต่อนะครับผมนะร้านเจ๊สมนึกนะครับผม นู่นนะครับเบอร์โทร ร้านเจ๊สมนึกตลาดไท นี่จ้ะ อันนี้เบอร์โทร จ้ะโทรมาได้นะครับสนใจก็โทรมาก่อนได้ครับผม นี่จ้ะ อันนี้จัมโบ้สีทองครับเพื่อน14 บาทสุกแน่14 บาทครับแล้วก็10 บาทมีนะครับเพื่อน นี่สุก2 คืนมีนะครับ มีเยอะนะครับมะม่วงมาได้เลยนะครับ ตอนนี้มะม่วงสวยๆทั้งนั้นลูกใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะ ตอนนี้แก่ จัดแล้วครับหวานแน่นอนครับผมก็มีสุก2 คืนนะครับเพื่อน สุก2 คืนมี อันนี้สีทองสวยๆแล้วนี่เป็นสีทองนะ ด้านนี้จะเป็นน้ำดอกไม้ห่อนะเพื่อนนะจัมโบ้ น้ำดอกไม้ห่อมันก็จะออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะ แต่ความหวานตัวนี้จะหวานกว่านะเป็นน้ำดอกไม้ห่อ ตรงนี้จะเป็นสีทอง ความหวานตัวนี้หวานจัดครับแต่ว่ามันจะผิวมันจะบางกว่าเนาะ ความทนจะนุ่นกว่าทนกว่าครับผมก็ เป็นน้ำดอกไม้ที่เราไปกินมะม่วงยำเนี่ยครับเป็นยำเปรี้ยวๆครับ พอแก่มามันจะหวานสุกจัดหวานครับผม ไปต่อนะครับผมก็ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ไลน์เนาะ14 บาทเพื่อนๆอันนี้จะติดลายหน่อยเนาะ ร้านเจ๊สมนึกนะครับผม10 บาทก็มีครับผม10 บาทครับ ขออนุญาตนะครับ มาชมหน่อยครับโชค พิมพ์วรานะครับผมนะครับผมเบอร์โทรตามนั้นนะ อันนี้1 คืน20 บาทครับผม มาได้เลย1 คืนก็มี2 คืนก็มีนะครับ ราคาก็ประมาณนี้แหละครับ20 20ก็เข้ามาชมได้นะอยู่ที่หน้าร้านครับผมซอย13นะครับร้านผลไม้ฤดูกาลซอย13ครับมะม่วงสุกนะล็อก13ครับผม อันนี้ดิบก็มีนะดิบก็ยังไม่สุกนะครับผม แต่ลูกสวยมากเลยนะ นี่จ้ะลูกอ้วนๆแบบนี้เลย นี่จ้ะ อันนี้15 บาทก็มี15 บาทครับผม โอ้สวยๆแบบนี้เลย ไปต่อนี่10 บาทก็มีนะสีทอง อันนี้13 บาท น้ำดอกไม้ ไม้เบอร์4ครับผม นู่นป้ากำลังทานข้าวอยู่ป้าสวัสดีครับ
เดี๋ยว
<laughs>
ปีนี้ไม่ได้อุดหนุนกันเลยนะ
ไม่ได้อุดหนุนเลยผมกลับบ้านแล้วนะเงียบเนาะ
เงียบมาก แล้วคนซื้อก็ไม่มีนะมะม่วง
ใช่คนก็ไม่มี
ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ยแบบโหเลขายกัน
เงียบเลยตายเลย ว่าคนกลับบ้านหมดตังค์หมด
ไม่ไหว
<laughs> เศรษฐกิจมันไม่ดี คนไม่มีตังค์
เศรษฐกิจไม่ดีพี่
จ้ะ
ขาดทุนกันเป็นแถวเลยมะม่วง
ใช่ใช่เหมือนกัน มะม่วงดิบมะม่วงอะไรก็เยอะแยะ
ใช่พี่
แล้วก็
โดนกันเป็นแถวเลยปีนี้
ปีนี้เนาะ
ใช่
แย่มากเลย
เศรษฐกิจไม่ดีเลย
ราคาก็4 บาท5 บาทมะม่วงดิบอ่ะ4 บาทยังเห็น ที่สวนบางทีไม่มีราคา
ใช่พี่สวนก็แย่เราก็แย่
สวนก็แย่ นี่กำลังบ่มนะครับ
กินน้ำก่อนแม่
ติดคอแล้วป้า ร้านหมีแอนหนุยมาได้เลยนะครับ <laughs> มาช่วยซื้อนะครับมา
มาช่วยซื้อกันหน่อยค่ะมะม่วงราคาถูก
ราคาถูกนะนี่ร้านประจำที่ลุงน้อยมาซื้อนี่แหละ นี่ราคา12 บาทเองมาได้เลยนะครับมาช่วยอุดหนุนมาซื้อมะม่วงไป
ถูกมากมาย
ถูกมากเลยครับราคาถูกแล้วก็แจกจัดเลยนะตอนนี้มะม่วง นี่เห็นไหม12 13 บาทเอง อันนี้เขาหวานนะครับลูกมันแก่นะแบบนี้หวานนะมาได้เลยเนี่ยหวาน นี่ มะม่วงสวยๆนะครับผม เนี่ยเบอร์โทร
น่าจะ 24นะ
อันเนี้ยเบอร์โทรอ่ะ
24
โทรมาได้เลยนะครับเนี่ยร้านหมีนุ้ยนะครับ
ไม่รู้ว่ามันก็น่าจะ100 กว่าหรอก
เข้ามาอุดหนุนได้นะครับผมก็ เข้ามาดูได้นะครับอยู่ที่ซอย13นะครับลานผลไม้ฤดูกาลนะครับ นี่จ้ะ มะม่วงก็ราคาถูกมากนะครับเพื่อนนะ ก็เข้ามาชมได้นะครับผมนี่ แนะนำแล้วครับร้านหมีแอนนุ้ยนะครับผมก็
แต่ทำไมมันแข็งก็ไม่รู้
เป็นร้านลุงน้อยที่มาซื้อประจำนะครับผมก็เข้ามาชมได้ครับมะม่วงแก่ๆมาช่วยซื้อหน่อยนะ
มาช่วยซื้อหน่อยค่ะราคาถูก
ราคาถูกเนาะ
ถูกมากเลยค่ะ
ราคาถูกมากเลยครับ
มาดูกันนะคะ
นี่จ้ะ <laughs>
ถูกมากเลยราคามะม่วง
ถูกยัง ถูกก็ยังได้ฟรีนะแล้วมะม่วงแก่ด้วยนะตอนนี้แจกจัดเลยนะครับผม นี่จ้ะ12 บาท13 บาทนี่ครับราคาไม่แพงครับ เชิญชวนครับมาได้เลย นี่มะม่วงสวยๆหวานๆเลยนะ
อ้วนสวยแก่
แก่ๆนะครับผมมีเยอะนะ นี่เอามาได้เลยครับผมอยู่ที่ตลาดไท
เอาไว้ก่อน
ซอย13นะครับผม
เอาไว้ก่อนยังไม่กิน
โอเค
อร่อย
<laughs> ฝากร้านหน่อยเชิญชวน
เปิดหน้าไหมพี่
ครับเปิดได้ครับผมพี่หนุ่ยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ช่วยมาอุดหนุนร้านหมี่นุ้ยหรือว่าทุกร้านนะคะพี่เพราะว่ามะม่วงตอนนี้ราคาถูกมากๆเลย
จ้ะ จ้ะทุกร้านนะ ครับผม จ้ะ
ช่วยมาช่วยกันซื้อหน่อย
<laughs>
หาคนซื้ออยู่ค่ะแม่ค้าตอนนี้
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับผมครับครับ มาได้เลยนะครับนี่
ค่ะ
ร้านนุ้ยนะครับร้านนุ้ยร้าน ทุกร้านนะครับก็นี่ครับแนะนำเลยครับ มะม่วงแก่จัดอร่อยมากครับร้านนุ้ยนะครับ
หาคนซื้ออยู่ค่ะตอนนี้มะม่วง
นะ นี่ จ้า
สุกกันทุกร้านเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแนะนำให้ครับมะม่วงเขียวเสวยด้วยนะตรงนี้ก็ร้านสอนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นำสอ สอนำโชค นี่จ้ะ ตอนนี้มาแจมนะเขียวเสวยนะครับผม ตอนนี้มะม่วงเยอะมากเลยครับเพื่อนนะ นี่5 บาทก็มีนะ โอ้มะม่วงแรด เพิ่งเห็น มะม่วงแรดก็มีนะ ตอนนี้แถมให้นะครับผมตรงนี้มันเป็นล็อกมะม่วงสุกนะตรงนี้ก็จะมาแจมนะครับผม มีเขียวเสวย เขียวเสวย5 บาทนะเพื่อนนะก็เข้ามาซื้อได้เลย นี่ถูกมากเลยมะม่วงปีนี้ สงสารนะ ก็ตอนนี้ก็มะม่วงสุกก็มีนะครับเนี่ย ตรงนี้อยู่ท้ายซอยครับเพื่อนมาดูมะม่วงสุกกันต่อ ก็เข้ามาได้เลยนะอยู่ที่ตลาดไทครับผม ซอย13ครับลานผลไม้ฤดูกาลนะครับตลาดผลไม้ฤดูกาล ซอย13นะครับนี่มะม่วงสุกเยอะแยะมากมายครับผม นี่ครับตอนนี้ก็เป็นแก้วห่อก็มีนะ นี่ยังไม่สุกอันนี้10 บาทมี น้ำมะไม้นี่ร้านพร บุญเสริมนะครับ959นะครับผม ก็ลุงน้อยก็มาซื้ออยู่ร้านนี้ นี่แก้วขมิ้น10 บาท เฮ้ยไม่ใช่อันนี้สีทองนั่นนี่ แต่10 บาทนั่นแหละ ไม่ใช่แก้วนั่นนี่เป็นสีทองนะครับเพื่อนนะ ป้ายอาจจะผิดนะ โอเคไปต่อครับผมก็13 บาทนี่ ป้าสวัสดีครับ
ไม่ได้ขายของเหรอ
<laughs> ไม่ได้ขายเลยป้าตอนนี้ก็มะม่วงที่บ้านครับผม เดี๋ยวมาทำคลิปให้ เชิญชวนให้คนมาซื้อมาอุดหนุนมาได้เลยนะเนี่ยร้าน13 บาทเองเนี่ย มะม่วงถูกๆนะครับเป็นน้ำห่อเลยป้า เป็นน้ำห่อปะครับ อ๋อน้ำสีทองนะ13 บาทนี่ ตรงนี้จะเป็นน้ำห่อจะเขียวๆหน่อยเนาะ20 บาทเพื่อน พรบุญเสริมนะครับเพื่อนนะ เอแอดมารวยนะครับผมเบอร์โทรนะครับเพื่อนนะ สนใจโทรมาได้เลยเนี่ย มะม่วงสวยๆแล้วครับผม นี่จ้ะ ไปต่อครับผม นี่ครับผมสีทองก็มีนะครับก็20 บาท นี่มีราคาตามนี้นะครับผม นี่2 คืนมีนะครับ16 บาทมะม่วงถูกมากนะตอนนี้ แก่ด้วยนะเพื่อนนะ นี่จ้ะนี่แก่ๆลายๆแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย แก่ นี่ครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับผม มีหลายร้านครับบนข้างในก็มีนะเพื่อนนะก็เข้ามาชมได้ครับผมก็ มีทุกเบอร์ทุกไซส์ทุกขนาดทุกลายมีทั้งสีทองน้ำดอกไม้ นี่จ้ะ เข้ามาได้เลยอยู่ที่ตลาดไท ลานผลไม้ฤดูกาลซอย13นะครับผมนะซอย13เป็นมะม่วงสุก แล้วก็ซอย14 15 16ก็เป็นมะม่วงดิบนะครับผม ก็อยู่ติดๆกันก็เข้ามาชมได้ครับผม <coughs> นี่เข้ามาได้เลย ราคาไม่แพงครับตอนนี้มะม่วงถูกมากๆเลยเนี่ย เข้ามายันสุดท้ายซอยเลยก็ได้ครับราคาก็ไม่แพง10 บาทก็มีครับผม12 บาทก็มีให้เห็น มีทั้ง2 คืน3 คืน1 คืนก็มีนะ ราคาไม่แพงไม่หนีกันครับผม ถูกทุกร้านครับผมรับรองมะม่วงสุกหวาน หวานเจี๊ยบเลยครับผม2 คืนก็มีสีทองจัมโบ้ครับผม อ้อแอนออสนะครับผมก็ <coughs> นี่จ้ะ ก็เข้ามาชมได้เลยครับผมก็ ลุงน้อยก็พาทั่วหมดแล้วนะครับผมก็เข้ามาดูได้ครับผมอยู่ที่ ซอย13ครับลานผลไม้ฤดูกาล มะม่วงสุกนะครับผมสีทองน้ำดอกไม้ห่อพวกนี้ครับผมก็ มาช่วยซื้อมาช่วยอุดหนุนนะครับผมก็ ตอนนี้กำลังแย่ครับราคาถูกมากมะม่วงสุก มีทั้งมะม่วงดิบก็ถูกมากมันหน้ามะม่วงครับผมมะม่วงก็จะถูกราคา <coughs> ราคาก็จะตกต่ำแบบนี้ครับ ยังไงก็มาอุดหนุนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผมก็ ลุงน้อยก็ฝาก เข้ามาอุดหนุนนะครับอยู่ที่ร้านผลไม้ ฤดูกาลครับมะม่วงสุกครับผม มีหลากหลายราคาสุกถูกๆก็ไหมครับผม ราคาถูกมากเลยครับนี่10 กว่าบาทเอง12 13 บาทมีเห็น10 บาทก็มีนะครับผมก็ โอเคลุงน้อยก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ